ก็ต้องบอกเลยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ค่อนข้างที่จะแย่นิดหน่อยนะเพราะว่าพี่ไปทำผิดพลาดมาที่ใบหน้าพี่ไปฉีดอะไรที่มันไม่สามารถรู้เลยอะ
ฟิลเลอร์
ใช่ค่ะอาจจะเป็นอะไรประมาณนั้นทำให้หน้าพี่เนี่ยเบี้ยวเกิดอาการค่อนข้างที่จะไม่สมดุลกันและก็เลยนานมากพอสมควรพี่ก็จะใส่แมสตลอดเวลาแล้วพี่ร้องไห้แทบจะทุกวันเลยนะเอางี้ดีกว่าแทบจะทุกวันเลยอะพี่เศร้ามากเลยนะเพราะพี่ทุกข์มากเลยพี่ไม่รับงานละครเลยอะพอมันเริ่มกลับมาดีขึ้นมานิดนึงอะพี่ก็เล่นของละครของครูเล็กแต่ก็ยังไม่ดียังไม่ perfect ยังมีความรู้สึกแย่แย่แย่มากๆเลยโอ้ยพี่ขอพรทุกวันรู้ไหมพี่ไปวัดทุกวันแล้วพี่ขอพรทุกวันเจอพระที่ไหนเนี่ยพี่ติดบนไปทั่วเลยพี่ขอให้พี่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่ผ่าน SLC อ่ะพี่ก็บอกพี่อยากทำคลินิกที่เนี่ยแต่อันนี้3 ปีที่แล้วแล้วนะก็ไม่มีใครติดต่อพี่เลยอ่ะไม่มีใครถามพี่พี่ก็ไม่กล้าไปคลินิกอื่นเลยนะเพราะว่าพี่กลัวว่าจะต้องถามพี่แล้วก็ให้การปฏิเสธกับพี่พี่จะอายเขามากเลยพี่ก็ไม่กล้าเข้าไปพี่ก็จะอยู่เงียบๆคราวนี้เนี่ยแล้ววันนี้พี่ เข้าไปถามไป SLC เลยอะค่ะไป SLC เนี่ยมีคนบอกพี่ว่าให้ไปที่นี่สิพี่จิ๊กที่นี่ลองดูพี่ก็บอกเอ๊ะที่นี่เขาไฮโซนะเขาจะรับเหรอพี่ก็ลองไปคุยดูก็หมอดาไปเจอหมอดาเจอหมอเฟบหมอทรายหมอเต้อะไรพวกนี้มาดูพี่กันใหญ่เลยนะ มาดูพี่นะ มาดูพี่แล้วก็รู้ไหมว่าพี่ตกใจพี่แทบช็อกก็มาชี้พี่กันใหญ่เลยว่าพี่เนี่ยควรจะทำ
อะไรบ้าง
ตาพี่ตรงนี้ มันเสียนะแล้วก็แก้มพี่เนี่ยโยต้องเอาออกคือพี่อาจจะฉีดฟิลเลอร์ไว้เมื่อสมัยก่อนเยอะมากพี่ถึงบอกว่าบางครั้งเนี่ยฟิลเลอร์มันอันตรายมากเราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถรู้เลยมันเข้าไปเป็นกองอะกองแล้วเราออกไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันจะละลายนะเราไม่รู้เรื่องเทคนิคของพวกศัลยกรรมเนี่ยค่ะคุณหมอเฟบก็ออกให้พี่เลยอยู่ที่ SLC ทำให้พี่เลยพี่นอนพักอยู่ที่นี่เป็นเดือนค่ะ
อันนี้เหตุเกิดเมื่อไหร่นะ
เหตุเกิดที่ผ่านมาพี่ไม่กล้าบอกใครเลยไง
กี่ปี
พี่เก็บไว้เป็นความลับหลายปี2 ปีอ่ะ
2 ปี
ใช่ค่ะทุกคนเห็นพี่เนี่ยพี่จะใส่แมสตลอดเวลาแล้วพี่ก็ไม่กล้าให้สัมภาษณ์กับใครเลยอ่ะจนณวันนี้แก้พี่ได้หมดแล้วอ่ะเพิ่งแก้แล้วพี่เองเนี่ยพี่เพิ่งเปิดแมสพี่เพิ่งเปิดแมสแล้วพี่พร้อมที่จะทำงานเลยอ่ะปีนี้เพราะว่ามันเต็มที่แล้วตอนทำงานกับที่อื่นเนี่ยมันยังไม่ค่อยเต็มที่นะมันยังค่อยๆหลบมุมรู้ว่าเอ๊ะมุมนี้เราไม่ดีต้องแอบมุมนี้เราไม่ดีต้องอะไร
แสดงว่ากังวล
กังวลมากแล้วบางครั้งก็ร้องไห้เพราะว่าดูกระจกไม่ได้เสียใจตัวเองมากๆเลยเพราะความอะไรรับจ้างนะมือปืนรับจ้างนี่นะที่นี่คลินิกนี้ให้300,000นะ ฉีดโบท็อกซ์ที่นี้คลินิกนี้ให้นะฉีดอะไรฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยสิ่งที่เราฉีดเข้าไปบนใบหน้ามันคืออะไรนะมันเลยทำให้เราเนี่ย
หมายถึงก่อนหน้านี้ไปรับแบบนี้มา
ใช่ค่ะเพราะพี่เนี่ยเป็นมือปืนรับจ้างน้องเข้าใจไหมอาชีพพี่เนี่ยคือรับจ้างก็คือทำนู่นทำนี่ไปเกี่ยวกับใบหน้า ฮะพอพี่เริ่มแย่ลงเครื่องสำอางมาติดต่อพี่พี่ก็เริ่มเสียรายได้ไปเป็นล้าน เพราะว่าพี่พูดไม่ได้พี่ทำไม่ได้พี่จะอะไรปกติไม่ได้แล้วอ่ะหน้ามันจะไม่เท่ากันเนี่ย เพราะว่ามันจะมีแรงโน้มถ่วงน้ำที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะถ่วงออกมาข้างหนึ่ง
แสดงว่ามันแย่มากเลยใช่ไหมจริงๆตอนนู้น
พี่ไม่รู้ว่าใช้อะไรนะพี่ไม่สามารถรู้แต่ว่าทาง SLC เนี่ยเอาออกให้พี่หมดเกลี้ยงเลยค่ะพี่ก็ต้องเข้าผ่าตัดใหญ่เลย
ค่ะ พอได้ เนาวรัตน์คืนมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหพี่เพิ่งออกงานนี้งานแรก
ใบหน้านี้ อ๋อ
ทำให้พี่รู้สึกว่าหัวใจพี่เนี่ยแบบ มันฟูอะมันพองโตมันฟูแล้วพี่มีความสุขเหมือนเดิมช่วงนั้นพี่
พองโต ความมั่นใจกลับคืนมาใช่ไหม
ใช่ค่ะพร้อมกับกลับคืนมาช่วงนั้นพี่แย่มากๆ
แบกความกังวลไว้กี่ปี
โอ้ต้องบอกเลยว่า3 ปีกว่า
โอ้
แต่ช่วงนั้นมันมีโควิดด้วยไงพี่ก็ใส่ผ้าแมส
อ่าฮะ
โดยที่ทุกคนต้องปิดทุกคนแต่ทุกคนก็ไม่สงสัยพี่ใช่ไหมคะแต่งานไหนที่เอาผ้าแมสออกเนี่ยพี่จะไม่ไป
อืม
พี่จะบอกว่าอุ้ยบางทีเขาบังคับให้เอาออกพี่จะบอกอุ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่เป็นหวัดพี่เป็นสายพันธุ์นู่นสายพันธุ์นี่เดี๋ยวติดคนอื่นพี่ก็จะปิด
อืม
อะไรของพี่อย่างเงี้ยแต่พอมันเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยพี่ก็จะหันไปเล่นละครครูเล็กเมื่อปลายปีที่ผ่านมานึกว่าปลายปีนี้เอง แล้วเสร็จแล้วพี่ก็เข้าไป SLC เลยก็ไปเจอหมอดาหมอเฟปเนี่ยดีมากๆช่วยพี่ทำให้พี่มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ยกภูเขาออกนอกอกพี่ไปเลยอะค่ะโอ้โหพี่นี่แบบ ชีวิตพี่เนี่ยเหมือนเกิดใหม่
แสดงว่าไม่ถูกแล้วหลังจากนี้
ไม่ทุกข์แล้วแล้วพี่ก็จะเข็ดด้วยพี่ก็จะบอกหลายๆคนด้วยดาราหลายๆคนหรือประชาชนหลายๆคนด้วยหนึ่งอย่าเห็นแก่ การง่ายๆ
อ่า
อย่าเห็นแก่คลินิกที่ถูกๆแล้วก็อย่าเห็นแก่ว่า สิ่งนี้ฟรีนะฟรีนะฟรีนะดีพอฟรีปุ๊บคุณคิดหรือว่าก็จะเอาของดีให้คุณน่ะ
อ๋อ
คำว่าฟรีเนี่ยมันก็ต้องมีแล้วใช่ไหมว่ามันก็ต้องมีอะไรแล้ว
ต้องแลกกับอะไร
ใช่ใช่ไหมคะพี่เนี่ยเป็นคนอย่างนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้พี่เนี่ยรู้สึกว่าไม่เอาแล้วพี่เข็ดแต่การที่เข็ดเนี่ยมันก็ต้องเจ็บตัว
อืม บทเรียนชีวิต
โอ้ยบทเรี
อีกแล้ว
ยนชีวิตที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตพี่เลยอ่ะ
แต่ว่าพร้อมกลับมา comeback วงการเรียบเต็มที่
ใช่ครับพี่ ผ่าหมดเลยคุณหมอเว็บนี่เอาแกบอกโอ้โหฟิลเลอร์เต็มไปหมดเลย
อืม
เอาออกหมดเลยผ่าหมดเลยนะ
เพื่อหน้าเลยเหรอ
แต่แกเก่งผ่าแบบไม่มีแผลเป็นเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่ไม่มีแผลเป็นไม่มีอะไรเลย
ได้ใบหน้าที่สวยกลับมาในวัยเท่าไหร่
ตอนนี้
ปีนี้
60 ปลายโอ้ย
เกือบเปลี่ยนเลขแล้ว
ใช่ค่ะแต่พี่ก็มีความสุขนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าได้กลับคืนมานะ
ค่ะ
พอใจ
พอใจ
พอใจแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
พี่พอใจแล้วพอใจแต่ว่าคุณหมอดาเนี่ยก็คุณหมอดาบอกว่าก็ยังมีบ้างนะเดี๋ยวค่อยๆเก็บ
อ่า
ค่ะค่อยๆเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่จิ๊กดูสวยขึ้นจริงๆแต่ว่าประเด็นประโยคเด็ดช่วงนี้อะปัญหาการยืมเงินในวงการบันเทิงมันเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ พี่ถึงบอกนะว่าพี่ก็เป็นคนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งพี่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่พูดตรงนะ
ค่ะ
พี่จะไม่มีเสแสร้งหลีกเลี่ยงนู่นหลีกเลี่ยงนี่นะพี่จะไม่ชอบคนนิสัยที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัว
ค่ะ
เห็นแก่ได้แล้วก็หลงในครอบครัวตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเองต้องหันมามองคนอื่นบ้างเข้าใจไหมคะอย่าทำแบบนี้ถ้าเราไม่มีพร้อมอ่ะเราจะไปถือทำไมแบรนด์เนมเราไม่มีพร้อมเราทำไมจะต้องการเป็นไฮโซเพื่อพี่ถามว่าคนอยากเป็นไฮโซเพื่ออะไรใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะไปเกาะไฮโซไปกู้หนี้ยืมสินเขาเหรอ ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เราเป็นตัวของเราดีที่สุดแล้วอะคนอื่นก็อาจจะถือแบรนด์เนมราคา500,000 500,000นะต้องคิดถึงคนที่เขาไม่มีจะกินน่ะเขาซื้อบ้านได้หลังนึงเลยนะอาศัยอยู่จนชั่วชีวิตแต่เรานี่ถืออย่างโก้ต่างๆนานาโอเคเราเข้าใจว่าคนมีเงินทำได้แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าโอ้โหดูสิถือแบรนด์เนมดูสิสามีเขารักโอ้โหดูสิทำไมเขาดีดีดูเราอย่าเปรียบ เราเนี่ยหนึ่งแล้วพี่เคยเป็นทุกอย่างมาหมดแล้วในชีวิตเนี้ยจนกระทั่งหน้าพังก็เป็นมาแล้วเลยเรียนรู้ทุกอย่างเลยค่ะทุกวันนี้พี่เลยอยู่แบบสัจธรรมไม่นินทาคนอยู่ยังมีความสุขใครจะนินทาใครพี่บอกออกไปไกลๆขี้เกียจรับผิดชอบ ข่าวออกมาเนี่ยคนนั้นกู้เงินคนนี้คนนี้กู้เงินคนนั้นส่วนหนึ่งพี่ก็จะมองว่า สมองเนี่ยมีแต่ฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์เหรอฮะในสมองเนี่ยไม่คิดอะไรเลย
เออ
ต้องคิดนิดนึง
ช่วยคิดนิดนึง
ใช่ มีอย่างนี้เหรอมันไม่ถูก มันต้องคิดนิดนึงว่าการให้เงินคนอื่นเยอะๆเนี่ยมันคืออะไรถ้าคุณต้องการจะ เอาดอกเบี้ยเนี่ยคุณไปธนาคารที่เยอะแยะไปเป็นร้อยเป็นพันธนาคารไปเอาอย่างนั้นดีไหม
อ่า
ธนาคารใหญ่ๆเนี่ยถ้าธนาคารพวกนี้ล้มประเทศก็ล้มไปด้วย
เขาโดนหลอกล่อไงพี่จีเขาโดนหลอกล่อ
ไม่โดนหลอกล่อหรอกมันเป็นการหลงคารม
ด้วย อ่า
เป็นการหลงคารมพี่ถึงบอกว่าแม้กระทั่งผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายก็อย่าหลงซึ่งกันและกันอย่าหลงเข้าใจไหมคะอย่าหลงคนที่พูดแล้วพี่เกลียดมากที่สุดในกฎหมายที่มันไม่ออกมาคนทำผิดแล้วเดินลอยนวลพี่เกลียดมากแต่ไอ้คนที่ทุกข์เนี่ยเศร้า ก้มดินไปไม่มีวันเงยขึ้นมาเลยก้มเครียดว่ากูจะทำยังไงกับในชีวิตต่อไปแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ไอ้คนที่สบายนี่กูก็เดินยิ้มเฉิดฉายออกมาเป็นผู้ชนะพี่เกลียดทำไมกฎหมายข้อนี้ไม่ออกมาทำไมกฎหมายข้ออื่นออกมาได้ข้อที่หยาบคายหยาบโลนออกมากันเยอะแยะอย่างโดมปกรณ์ลำนะพี่ยอมยกตัวอย่างด้วยว่ายอมรับว่าเขาพูดคำที่ไม่สุภาพใช่แต่โชคร้ายกฎหมายออกมาวันนั้นพอดีทำให้คุณโดมเนี่ยซวย คุณโดมก็บอกว่ามึนๆเงาๆมึนๆมั่งมึนๆก็ก๊กไปแต่คุณโดมก็ยอมรับอย่างเต็มประตูว่าผมพูดเอง
ค่ะ
เอาโอเคแต่แบบเนี้ยมันจะยังไงต่อไปก็อยู่ที่ท่านสุดารัตน์และว่าจะยังไงกับคุณโดมถูกไหมแต่ไอ้กฎหมายนี้ไม่มีเหรอ
หมายยืมเงินแล้วไม่คืนกัน
ไอ้กฎหมายที่ยืมเงินแล้วไม่คืนกันเหรอเมื่อหวังดอกเบี้ย 7% 8% ทำไมไม่มีเฉยไม่มีอะไรใครทำอะไรเลย มันต้องทำกันเองทำกันเองคืออะไร เป็นมะเร็งแล้วก็ต้องมายิง สุดท้ายแล้วก็ต้องมายิงกันเอง แค้นไงเอาจริงไหม แม้เก็บมาโอ้โหแทบหมดเนื้อประดาตัวใช่ไหมเป็นไม่รู้เท่าไหร่สุดท้ายก็จบสิ้นหวังหมดก้อนสุดท้ายของฉันแทนที่จะเก็บไว้ให้ลูกเรียนอย่างสูงมันหมดอันนี้ไม่ใช่ครอบครัวเดียวมันหลายครอบครัวที่พี่ยกตัวอย่างให้ฟังหลายๆครอบครัวอีกเยอะแยะที่เราไม่รู้จัก
พี่จิ๊กตอนสมัยทำงานรุ่งๆสาวๆเลยนี่มีใครมาหยิบมายืมเรา
ค่ะ
ไปบ้างไหมครับ
มีเยอะแยะ
แล้วให้ไหม
มันต้องมีสิมันต้องมีเยอะแยะพี่ก็จะบอกว่าโอ๊ยตายแล้วมายืมเงินพี่เหรอพี่ก็กำลังจะยืมน้องเนี่ย โอ้ย
สวนไปก่อนเหรอ
สวนไปเลย
สวนไปก่อน
น้องจะยืมพี่เท่าไหร่อ่ะ30,000พี่กำลังจะเอาของน้อง300,000น่ะเพราะวันนี้พี่หน้ามืดพอดีพี่ไม่มีเงินจริงๆพี่จะพูดกลับไปอย่างนี้เลย
ไม่เคยมีใครได้เงินพี่จิ๊กเลย
ไม่เคย
อ่า
พี่กล้าสาบานได้เลยในชีวิตนี้โชว์โตมาเลยว่าไม่มีใครเคยยืมเงินพี่ได้เลย
แต่จากใจที่ช่วยเหลือเขาอันนั้นอันนี้มี
ใจช่วยช่วยเลยช่วยเลยเป็นล้านพี่ก็ให้ได้แต่เป็นล้านนี่คือพี่ช่วยคนที่ยากจนจริงๆนะยากจนจริงๆแล้วก็เหตุสถานการณ์ที่ไม่ดีจริงๆช่วยได้แล้วพี่ดูทีวีน้ำตาไหลอย่างเงี้ยพี่อยากพยายามติดต่อตามช่องต่างๆว่าพี่จะช่วยพี่จะเลี้ยงเด็กคนนี้พี่อยากทำมากแต่มันเป็นปัญหาตรงที่ว่าพี่กลัวว่าเอาเด็กมาเลี้ยงจะมีภาระพี่กลัวมีภาระมากเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าตอนต่อไปอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราเราไม่รู้ไงเกิดเราตายก่อนนี่อยู่กับใครลูกก็ยังลูกก็คาราคาซังอยู่เนี่ยใช่ไหมแล้วเอาเด็กมาเลี้ยงอีกมันคาราคาซังกันเข้าไปใหญ่นะต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆทำอะไรถ้าจะให้เงินใครก้อนหนึ่งให้ไปเลยมันจะมีความสุขพี่ชอบทำอะไรแบบสบายใจนะไม่ชอบมีภาระตามมาแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเป็นภาระกับพี่
โอเควันนี้ได้สัจธรรมเพิ่มขึ้นเยอะ
สาธุ
เราจะทำสาธุ อย่าให้ใครยืมเงินนะ
เลิศ
เอาจริงถ่ายรูปก่อนครับ
ถ่ายรูปก่อนครับ